สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอหัวข้อ BEC ในหัวข้อนะครับสัตบุรุษมาจากต่างสถานที่กัน นับว่าเป็นชุมชนคริสตชนย่อยเดียวกันหรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมา โฟกัสตรงคำที่ว่าชุมชนคริสตชนย่อยก่อนนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรเขาอธิบายมานะครับว่า ในทางปฏิบัติ คำว่าชุมชนคริสตชนย่อยนะครับมีรูปธรรมตามแนวที่พระศาสนจักรวางเอาไว้4ประการนะครับผมอย่างที่เคยกล่าวไปในคลิปที่แล้วนะครับก็ได้แก่ 1. จำนวนสมาชิกในชุมชนคริสตชนย่อยเนี่ยต้องเริ่มจาก5ถึง15ครอบครัวนะครับผมที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ในละแวกรั้วเดียวกันอยู่ในซอยเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ 2 คือมีการแบ่งปันพระวาจาเป็นพื้นฐานของการพบปะกัน นะครับก็คือการออกมาจากบ้านของตัวเองมาพบกันแล้วก็แบ่งปันพระวาจาด้วยกันอันนี้นะครับในหัวข้อที่3ก็กิจกรรมต่างๆและการแสดงออกร่วมกันของชุมชนคริสตชนนั้นย่อมมาจากพื้นฐานของความเชื่อคาทอลิก และสุดท้ายนะครับข้อที่4ก็คือชุมชนคริสตชนย่อยต้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระศาสนาจักรสากล และต้องเป็นหนึ่งเดียวกับวัดที่ตนสังกัดอยู่อันนี้คือ4ข้อที่พระศาสนาจักรวางไว้เป็นเครื่องหมาย4ประการของชุมชนคริสตชนย่อย ดังนั้นนะครับสรุปได้ว่าหากสัตบุรุษจากสถานที่ต่างกัน มิได้อาศัยอยู่ในละแวกเดียวกัน นะครับผมยกตัวอย่างเช่นอยู่คนละจังหวัดนู่นนะครับอยู่กับคนละอำเภออยู่ไกลๆกันนะครับ หรือไม่ได้อยู่ในโซนเดียวกันก็ยังไม่นับว่าเป็นกลุ่มคริสตชนย่อยแม้ว่าจะเป็นการพบปะเพื่อแบ่งปันพระวาจา ถ้าพบปะเพื่อแบ่งปันพระวาจาแบบนั้นนะครับก็จะกลายเป็นกลุ่มแบ่งปันพระวาจาไปนะครับไม่ใช่ชุมชนคริสตชนย่อยเนาะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเครื่องหมาย4ประการข้างต้นที่บอกไป แต่ว่ากลุ่มแบ่งปันพระวาจาก็เป็นกลุ่มคาทอลิกกลุ่มหนึ่งที่มีจิตตารมณ์ของความเชื่อและความรักในองค์พระคริสตเจ้าเท่านั้น ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อหา BEC ข้างต้นนะครับผมก็พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจแล้วก็อยากจะติดตามต่อไปนะครับเกี่ยวกับเนื้อหา BEC ในหัวข้อถัดๆไปเนาะสามารถติดตามได้ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ